เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีขอเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวทิพวรรณแสงกลอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านโนนสว่างวังเสือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 โดยได้เสนอขอมีขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการเริ่มพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนให้มีคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น โดยได้ดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ ดิฉันพบว่าเนื้อหาในรายวิชาภาษาไทยที่มักจะเป็นปัญหาสำหรับนักเรียนมากที่สุด คือเรื่องชนิดของคำในภาษาไทย โดยเฉพาะในส่วนของคำนาม เพราะคำนามสามารถแบ่งประเภทแยกย่อยลงไปได้อีกหลายประเภท และมีคำนิยามที่มีความละม้ายใกล้เคียงกับคำสรรพนาม ย่อมส่งผลให้ยากต่อการจดจำ เนื่องด้วยระยะเวลาในการจัดการเรียนการสอนนั้นน้อยเกินไป กับการทำความเข้าใจสำหรับนักเรียนบางคน และเนื้อหาที่ปรากฏในหนังสือเรียนนั้น มีลักษณะเป็นความเรียง เป็นการบรรยาย ไม่มีรูปภาพประกอบ จึงทำให้นักเรียนเบื่อหน่าย และไม่มีแรงกระตุ้นให้สนใจเนื้อหา ส่งผลให้เกิดความไม่เข้าใจในบทเรียน และถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจในเรื่องของคำนามแล้วนั้น ย่อมมีปัญหาต่อการสร้างประโยค และแยกส่วนประกอบของประโยค นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโนนสว่างวังเสือ มีจำนวนทั้งสิ้น 17 คน พบว่าไม่สามารถระบุและแยกคำนามให้ถูกต้องตามชนิดย่อยได้ มากกว่าครึ่งของจำนวนนักเรียนทั้งหมดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากปัญหาดังกล่าว ดิฉันคิดว่าสาเหตุของปัญหาสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประการดังนี้ 1. ครูผู้สอนมีเทคนิคการจัดการเรียนรู้ หรือวิธีการสอนที่ไม่สอดคล้องต่อการเรียนรู้ 2. เวลาในการจัดการเรียนรู้มีเพียงแค่ 1-2 ชั่วโมง ที่ไม่ใช่คาบเรียนที่ติดต่อกัน สำหรับนักเรียนบางคนนั้น อาจจะน้อยเกินไปกับการทบทวนความรู้เก่าและเสริมความรู้ใหม่ ส่งผลให้ไม่สามารถเข้าใจบทเรียนทั้งหมดที่ครูสอนได้ และ 3. เนื้อหาในบทเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ต่างๆนั้น โดยเฉพาะเรื่องชนิดของคำในภาษาไทย ถูกออกแบบมาในลักษณะของความเรียง เขียนบรรยายลักษณะของคำนาม ทำให้ยากต่อความเข้าใจและเกิดความเบื่อหน่ายในที่สุด จากการวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุของปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงคิดหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับความสามารถในการระบุชนิดของคำในภาษาไทยเรื่องคำนาม เมื่อพิจารณาแล้ว พบว่าเทคนิคการจัดการเรียนรู้ หรือวิธีการสอนที่ไม่สอดคล้องต่อการเรียนรู้ เป็นอีกประการหนึ่ง ที่ทำให้นักเรียนบางคนต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจและทบทวนเนื้อหานานกว่านักเรียนคนอื่น ๆ รวมถึงรูปแบบเนื้อหาในบทเรียนที่ไม่น่าสนใจ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎี งานวิจัยในการปรับเปลี่ยนเทคนิคการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องชนิดของคำในภาษาไทย คำนาม โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning คือการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิด วิเคราะห์ และลงมือทำ หัวใจสำคัญของ Active Learning จำเป็นต้องมีองค์ประกอบด้วยกัน 4 องค์ประกอบได้แก่ การเรียนรู้ผ่านการคิดขั้นสูง การเรียนรู้จากการลงมือทำ การเรียนรู้จากการทำงานร่วมกัน และการเรียนรู้จากการสำรวจค้นหา รูปแบบการเรียนรู้แบบนี้จะสามารถทำให้ผู้เรียนรักษาผลการเรียนรู้ได้อยู่อย่างคงทน และเก็บเป็นระบบความจำในระยะยาว การเรียนรู้จะเป็นไปอย่างมีความหมาย โดยเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างครูและผู้เรียน ส่งผลให้เกิดความรู้ทักษะและเจตคติที่ดี อาจนำไปสู่การเกิดสมรรถนะที่สำคัญตามเป้าหมายของแต่ละวิชา บทบาทของผู้เรียนนอกจากจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอนและผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกัน ผู้สอนควรลดบทบาทในการถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียน ในลักษณะการบรรยายลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียน มีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้ การเรียนเรื่องชนิดของคำนาม ข้าพเจ้าจึงจัดบรรยากาศการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning ที่จะช่วยให้เด็กๆในชั้นเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนบ้านโนนสว่างวังเสือ ได้พัฒนาทักษะต่างๆอย่างแท้จริง ช่วยให้คุณครูได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยว่า สิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะส่งต่อให้นักเรียนนั้นเห็นผลหรือไม่ หรือต้องมีการปรับพัฒนากันต่อไป เป็นห้องเรียนที่เปิดโอกาสให้คุณครูมองเห็นทั้งความก้าวหน้าของเด็ก และแนวทางการสอนของตัวเอง รวมถึงมีสีสัน มีความสนุกสนาน คุณครูไม่เบื่อ ไม่รู้สึกเหมือนพูดอยู่คนเดียว ส่วนเด็กๆ ก็มีความกระตือรือร้น มีความสนใจ ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน ได้ประโยชน์ในการเรียนรู้อย่างจริงจังแบบเป็นรูปธรรม สามารถจดจำเนื้อหาสาระได้อย่างยาวนานขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ